นางเอกสาวมิว นิษฐา จิรยั่งยืน ออกมาเปิดใจเป็นครั้งแรกหลังจากเกิดประเด็นดราม่า 4 นางเอกมอม้า จับกลุ่มเมาส์เรื่องลับหลังกล้องเกี่ยวกับดาราจอมขโมยซีน ในรายการเพื่อนใหม่บนช่อง YouTube ดาวิกาชาแนลจนเกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์ถึงความไม่เหมาะสมมากมาย โดยมิว นิษฐาได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนถึงประเด็นดราม่าที่เกิดขึ้นว่า ตัวมิวเองก็เสียใจมากๆกับเรื่องที่เกิดขึ้น เพราะว่ามันเป็นอะไรที่เราไม่ได้คาดคิดว่ามันจะไปถึงขนาดนั้นได้ อยากจะขอโทษ ขอโทษการกระทำของตัวเองที่เราคิดน้อยไปหน่อยในการที่จะตอบคำถามแบบนั้นออกไป แล้วก็ยืนยันว่าไม่ได้มีเจตนาที่จะดิสเครดิตใคร หรือนินทาใคร แต่เหมือนเราจับฉลากคำถามนั้นได้ เราก็ตอบไปแค่นั้น เมื่อถามว่าวันแรกที่เกิดเรื่องได้มีการพูดคุยกันในกลุ่มไหมมิวตอบว่าก็มีการพูดคุยกันนิดนึง ทุกคนค่อนข้างที่จะไม่สบายใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น เราไม่ได้มีเจตนาที่จะไปนินทาหรือว่าร้ายใคร แต่เหมือนเล่าประสบการณ์สิ่งที่เราเคยเจอมาแค่นั้น และเมื่อถามว่าใหม่ดาวิกาเครียดหนักจนต้องมีคนมาคอยอยู่เป็นเพื่อน เราเครียดถึงเลเวลไหน มิวตอบว่าเราก็มีคนที่คอยรักคอย support เราอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นคนในครอบครัวหรือแฟนคลับ ซึ่งมิวต้องขอขอบคุณทุกคนที่คอยยืนเคียงข้าง ไม่ว่าจะเจออะไรก็ต้องขอขอบคุณจริง ๆ ค่ะ และเมื่อถามว่าบางคอมเมนต์ถึงกับบอกว่ามองมิวผิดไปเลยตั้งแต่วันแรกไม่ได้ใส่แล้ว มิวก็ตอบว่าต้องขอโทษจริง ๆ ค่ะ อยากจะขอโทษด้วยความที่เราอาจจะคิดน้อยไปหน่อย อาจจะตอบไปแบบที่ไม่ได้คิดถึงผลกระทบที่จะตามมา แต่อย่างที่บอกไม่ได้มีเจตนาที่จะไปดิสเครดิตใคร และเมื่อถามว่าทุกวันนี้เรื่องเริ่มซาลงแล้วเราสบายใจขึ้นไหมมิวยอมรับว่าก็สบายใจขึ้น เพราะโดยส่วนตัวไม่ได้มีปัญหาอะไรกับใครเลย และยังร่วมงานได้กับทุกคน ไม่ได้มีแบบไม่ถูกกับคนนั้นหรือไม่ถูกกับคนนี้